หน้าฝนต้นไม้สดชื่นเขียวขจี แต่ก็มีปัญหาต่างๆมากมายเหมือนกันนะคะ ในช่วงหน้าฝน เช่นมีน้ำขังในกระถาง หรือมีสัตว์เล็กๆมาแอบอยู่ในกระถาง การจัดต้นไม้ในหน้าฝน ถือว่ามีความเหมาะสมนะคะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
ฝนตก ทำอะไรดีคะ <laughs> เราชาวสวนใช่ไหมปลูกต้นไม้ ฝนตกก็ต้องจัดต้นไม้ค่ะ วันนี้ย่าย่าจะพาเพื่อนๆมาดูการจัดต้นไม้แบบอิสระนะคะ คือจัดตามที่เราอยากจะวางตามความเหมาะสมของพื้นที่ค่ะ ไปชมกันนะคะ ส่วนที่ทางเดินนี้งอกขึ้นมาเองค่ะ เพื่อนๆ คือย่าย่าขยายพันธุ์ต้นไม้เยอะ จนไม่มีที่วางนะคะ จึงนำมาวางแนวทางเดิน ถือว่างอกขึ้นมาเองนะคะ วางไปวางมาเต็มพื้นที่เลยค่ะ วันนี้หลังจากเติมปุ๋ยใบไม้ให้ไม้ใบในกระถางแถวนี้เสร็จแล้วนะคะ จึงถือโอกาสจัดกระถางใหม่เลยค่ะ ต้องขนลูกปูนสี่เหลี่ยมนี้ไปวางกระถางนะคะ ลูกปูนนี้วางอยู่หน้าบ้านก็ต้องใช้เวลาขนกันหลายรอบทีเดียว ไม่ใช่จัดง่ายๆนะคะ เบื้องหลังคือความเหนื่อย <laughs> แต่ก็ต้องทำนะคะ เหนื่อยก็ต้องทำเพื่อต้นไม้ของเราจะได้มีระเบียบและดูสวยงามค่ะ ขนมาทีละลูกนะคะ มาวางเตรียมความพร้อมไว้ก่อน ไม่ต้องถามตัวเองแล้วว่าหน้าฝนทำอะไรนะคะ เพราะงานข้างบ้านเยอะมาก ไม่ว่าหน้าฝนหรือหน้าไหนๆนะคะ นี่คือต้นแสงเงินแสงทองที่ให้เพื่อนๆดูไปแล้วเมื่อวานนะคะ ปุ๋ยใบไม้มาใส่ไม้ใบค่ะ นี่ต้นแสงจันทราค่ะ ยกกระถางโน้นมาวางทางนี้ ยกกระถางนี้มาวางตรงนั้น การเคลื่อนย้ายกระถางแต่ละครั้ง อาจจะมีหอยหรือสัตว์เล็กๆอยู่นะคะ เราก็ดึงออกไป เพราะสัตว์เล็กๆบางครั้งเขาก็หนีฝนหนีน้ำมาอยู่ในกระถาง ที่เจอบ่อยก็คือหอยและกิ้งกือนะคะ ยาย่าเก็บไปปล่อยที่ไกลๆนะคะ ที่ไกลไปหลายกิโลเมตรเลย ในป่ายางไกลๆ ไม่ฆ่าเขาหรอกนะคะ คือพาไปปล่อยดีกว่า เมื่อวานยาย่าก็นำปุ๋ยใบไม้มาเปลี่ยนในกระถางไม้ใบกลุ่มนี้แล้วนะคะ คือเปลี่ยนเพื่อไม่ให้ดินเกาะแน่นจนเกินไป ทำให้ดินในกระถางมีความร่วนซุย แม้น้ำจะท่วมในกระถางก็ไม่อันตรายนะคะ เพราะท่วมแป๊บเดียวก็จะไหลออกไปทางก้นกระถาง เพราะดินร่วนซุยดินไม่กักขังน้ำค่ะ ระหว่างทำงานอยู่พื้นทางเดินก็จะเปรอะเปื้อนอย่างนี้นะคะ เพราะช่วงนี้ฝนตกพรำๆแล้ว ฝนทำท่าว่าจะหยุดตก แต่ฟ้ามืดอยู่อีกนะคะ เหมือนจะหยุดตกเพื่อเว้นระยะนิดนึง ทำงานแข่งกับเวลาค่ะ เสร็จแล้วสำหรับวันนี้นะคะ แต่อาจจะมีจัดเพิ่มในวันอื่น เสร็จแล้วทีนี้เคลียร์พื้นที่ให้สะอาดค่ะ เพราะพื้นที่ข้างบ้านนี้เป็นเส้นทางที่เราต้องเดินไปเดินมาวันละหลายๆรอบทีเดียว ฝนหยุดตกพอดีเลยค่ะ เหงื่อเต็มหน้า ฝนตกฝนหยุดแล้วแต่เหงื่อเต็มหน้านะคะ ดูเป็นระเบียบกว่าก่อนจัดนะคะ พอดูได้หน่อย ไม่วางเกะกะเหมือนครั้งแรกนะคะ ก็ไปสักระยะหนึ่ง เดี๋ยวอาจจะมีความคิดเปลี่ยนแปลงอีก อาจจะจัดตรงนั้นไว้ตรงนี้อีกนะคะ ก็ถือเป็นเรื่องปกติของคนมีต้นไม้ค่ะ ต้นไม้สองข้างทางตรงนี้ ส่วนใหญ่เป็นต้น Aglaonema นะคะ ซึ่งเป็นไม้พุ่มขนาดเล็ก ชอบแสงแดดรำไร ย่าย่าชอบปลูกไว้ในกระถางค่ะ เพราะอยู่ในกระถางเคลื่อนย้ายง่าย สามารถเลื่อนที่ตามที่เราต้องการนะคะ เราอยากจะเลื่อนไปตรงไหนก็ได้ตามความเหมาะสมนั่นเอง ไม้ Aglaonema ได้ชื่อว่าเป็นราชาไม้ใบนะคะ นอกจากมีความสวยงามของต้นของใบแล้ว มีชื่อที่เป็นมงคล และเป็นไม้ฟอกอากาศช่วยดูดซับสารพิษ ดูดซับสารคาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนมอนอกไซด์ และก๊าซพิษอื่นๆ เมื่อเราปลูก Aglaonema เป็นสวนอย่างนี้ทำให้บริเวณบ้านเย็นสดชื่นสบายค่ะ เหมือนเรายกเครื่องฟอกอากาศมาวางไว้รอบบ้านทีเดียวนะคะ ไม่เชื่อเพื่อนๆลองปลูกดูสิคะ หรือไม่อยากปลูกเลี้ยงเองตั้งแต่เล็กๆ อยากได้ต้นโตที่เห็นอยู่ในคลิปนี้ เพื่อนๆก็ทักไลน์มาได้นะคะ ย่าย่ามีพร้อมแบ่งปัน เพราะตอนนี้น้องๆเติบโตจนล้นบ้านแล้วค่ะ วันนี้มาอำลากันด้วยเหงื่อเต็มหน้านะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนค่ะที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย